เสียงนี่เกิด
ดึกๆอะ
เกิดที่จังหวัดอะไรตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนประมาณสองสามประมาณสามสี่ สี่ห้าขวบอะมั้งครับ
เด็กน้อยเลยนะ
แต่ว่าไอ้แต่เหตุการณ์เนี้ยผมจำได้สนิทเลยอะ
อืม
เพราะว่าชาวบ้านผมอะตอนนี้ผมอายุจะก็จะสี่สิบแล้ว
ครับ
อีกปีจะสี่สิบ
ครับ
แถวบ้านตอนนั้นไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ผมนอนอยู่กับแม่ เหตุการณ์เนี้ยจำติดติดตามมาเลย คือว่า
อืม
ประตูแล้วมันจะมีประตูหลังบ้านใช่ไหมครับ
ต้องต้องบอกว่าติดหูสิครับประสบการณ์ติดหูเพราะว่าไม่ได้เห็นใช่ไหมได้ยินเสียงใช่ไหม
จะมีคนเคาะประตู เออแล้วแต่แต่ แต่ตอนนั้นดึกมากแล้วแต่ผมก็ตื่นเนี่ย
อืม
มีคนเคาะประตูประตูห้องครัวหลังบ้านอะแล้วประตูห้องครัวมันทะลุมา กลางบ้านได้อะ
ครับ
เคาะ ก็ก็ก็ดึกดึก ดึกดึกแถวนั้นเงียบมากเลยใครผมก็ ผมได้ยินอยู่คนเดียวอะ
อืม
แต่ผมว่าเป็นผีแน่นอน
ครับผม
แค่นี้เลยครับที่จำได้
โอเคและและหลังจากนั้นไม่เคยเจออีกเลยอ่ะ
ถามว่าเจอไหม มันก็ไม่ไม่เคยเจอเชี่ยวเลยก็เคยเจอนะผมไม่
และ แล้วเสียงที่ได้ยินตอนสี่ห้าขวบเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินครับเพราะ บ้านบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของกงผมเป็นบ้าน ไม้สองชั้นอะ
อืม
เป็นของสมัยเก่าๆแล้วครับนานมากเลย
ถือ ครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นคนที่เจอผีเล็กน้อย นิดเดียวเนาะ แล้ว
ครับผม
คุณก๊อฟสงสัยอะไรเรื่องผีไหม
ผมก็
ไม่ครับ
ผมเคยและผมเคยเจออีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะ
อืม
ตอนที่แม่ผมเสียเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เสียที่เสียเสียเสียที่เชียงรายอ่ะ
ครับ
แต่ผมอะ ผมใจหนึ่งอะผมว่า แต่ผมก็ว่าต้องมีจริงอะไอ้พวกวิญญาณพวกอะไรอะ คือว่าศพแม่ผมอะเผาอยู่ที่ คือว่าทำงานศพอยู่ที่ นางแล แม่มันคนละอำเภอกันอะแล้วทีเนี้ยผมเผาทำทำงานศพแม่เสร็จแล้วก็จะกลับมาที่บ้าน
ครับ
บ้านแม่สวยมาทำบุญอะ
อืม
มาทำบุญ แล้วบ้านตอนนั้นอะ นั่งรถกลับมา นั่งรถมากับป้าปุ๊บที่บ้านน่ะไม่มีใครอยู่เลยนะคือว่าปิดบ้านไปงานศพกันหมดไปช่วยงานแม่กันหมด
ครับ ครับ
แล้วผมเปิดเข้าห้องที่แม่นอนอยู่อะ ที่แม่นอน
อืม
นอนอยู่อะเปิดเข้าไปผมได้กลิ่นธูปหอมอะ
อืม
อันนี้ผมว่า แล้วทางทางที่บ้านไม่มีใครอยู่อะแล้วก็เหมือนได้ได้กลิ่นธูปหอมแบบเวลาที่วัดมีงานอะไรจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นธูปจีตีขึ้นจมูกผมอะผมว่าเอ้ยนี่ทำไมเป็นกลิ่นอย่างงี้ ทั้งที่ทั้งที่ว่าที่บ้านก็ไม่ได้จุดธูปอะผมก็ไปเล่าให้ป้าฟังบอกว่าแม่เขามาหา
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะผมก็จึง ผมว่าน่าจะใช่อ่ะป้าพอป้าก็บอก เป็นกลิ่นธูปขึ้นมาตีจมูกอะ
อืม
แต่ที่เผา เพราะว่าจะมาทำบุญให้แม่เลี้ยงพระส่งแม่ให้ให้แม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ทำบุญที่บ้านอ่ะนั่นแหละพอผมมากลับมาถึงบ้านอ่ะได้กลิ่นธูปขึ้นมา
อืม
เนี่ยก็เจอประมาณ
แล้วตอนนั้นดีใจหรือว่ากลัวหรือว่าเฉย
ไม่กลัวครับดีใจมากผมผมนอนที่นอนแม่เลยครับ
ๆอื
ผมไอ้คืนนั้นผมก็นอนอยู่ที่นอนแม่ผมไม่กลัวแม่เลยครับ
ม อืม ครับ โดยมากถ้าคนที่มีความรักต่อกันเนี่ยอย่างแม่ลูกพี่น้องเกิดมีใครเสียไปก่อนเนี่ยจะคิดถึงนะจะอยากเจอนะจริงไหม
ครับใช่ครับผม
อืม ก็ดีใจด้วยที่ได้สัมผัสและเหตุการณ์ตรงนั้นนี่เชื่อเลยไหมว่า ผีมีจริง สองครั้ง
ผม ผมว่า มี ผมที่ผมจะสัมผัสจากวิญญาณอะ
อืมก็คือยัง
แต่ ผมว่าแล้วแล้วเวลาแม่ผมอันนั้นอะยังมามาเข้าฝันผมอยู่ ทุกวันนี้ผมอยากให้เขามาเข้าฝันผมบ่อยๆนะ
ครับ
มีแบบว่ามาเข้าฝันอะ มาเข้าฝันเหมือนเขาเขาจะมาให้เลขให้อะไรอะ แต่ว่าผม
อืม
ผมตีเลขไม่เป็นอะผมตีเลขไม่เป็นอะอืม เวลา มาเข้าฝันน้องชายผมเนี่ยปะ
อืม
ออกวันเกิดน้องชายผม อืม ออกวันเกิดน้องชายผม เพราะทีนี้มาเข้าฝันอะมาเข้าฝันผม
อืม
แต่ว่ามันไม่ออกงวดนี้ไปออกอีกงวดหนึ่ง ออก
อ๋อ
ออกพศเกิดผมพศสองเก้าอืม
อ๋อคือคือการเสี่ยงดวงนี่ มันบางครั้งมันก็ดักยากนะบางจุดที่เราไม่คิดคิดไม่ถึง
ได้จ้าครับ
อืมเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงดวงเลขนั้นๆใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ผมไปเจอป้าใกล้บ้านนะ
ใช่ครับ
ป้าแกก็บอกว่าเนี่ย อ่าเวลาซื้อก็จะซื้อเลขที่เกี่ยวกับที่บ้านตัวเองเนี่ยผมก็บอกโอ้นั้นเป็นสิบเลยเลยมันก็จะมีเลขอะไรบ้างเลขบ้านเลขรถ เลขบัตรประชาชนเลขอ่ามือถือ ใช่ไหมครับและอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลขอายุอย่างเงี้ยใช่ไหมเพียบ นะครับ
ใช่ครับ
แต่ บางคนก็บอกว่าซื้อใบเดียวถ้าถูกก็ถูกมันก็จริงแต่ถ้าเกิดตามหลักคณิตศาสตร์เรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ย ถ้าเสี่ยงมากขึ้นโอกาสถูกมันก็มากขึ้นจริงไหม ก็เหมือนที่เพิ่งออกข่าวอ่ะเขาบอกที่สิบสามใบอ่ะเห็นไหมหนุ่มราชบุรีอ่ะ
ใช่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตรวจลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังค์แล้วถูกอ่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเขาก็บอกรอบนี้เขาได้ทะเบียนรถใหม่ใช่ไหม ป้ายแดง
อืม
ไปซื้อเลยห้าสิบใบอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
แล้วพอดีว่าเฮงโป๊ะเชะไอ้เลขเลขทะเบียนรถนี่พาไปสู่รางวัลที่หนึ่งโอ้โห มันต้องพูดว่าไงสุดเฮงเลยจริงไหม
โคตรเฮง
<laughs>
คือจังหวะดีจังหวะชีวิต
นะครับ อืม แต่ถ้าตามที่ผมบวชเรียนแล้วเจอพระเจอหลายๆที่หลายๆหลวงพ่อพระปฏิบัติท่านก็จะพูดอย่างนี้ว่า เป็นบุญเก่าของเขาเขาทำเอาไว้
อืม
สวัสดีคุณมะนาวหวานครับสวัสดีทุกคนนะครับผมแต่เกิดไม่เคยทำไว้ไม่ถูกหรอก นะครับ
หวยเหรอ
พระจะพูดอย่างนี้หมด ใช่ มัน
ของผมเคยถูกอยู่แต่ถูกน้อยแสดงว่าทำทำไว้น้อย
ถูก
เคยถูก
ก็ คือคือชาตินี้เราก็ต้องพยายามสะสมบุญเพิ่มใช่ไหม พอถึงวันหนึ่งเมื่อบุญส่งผลมันก็จะโชคดีไง แต่
อืม
แต่ผมเคยคุยพระอาจารย์ที่เคยสนิทกันท่านก็บอกว่า ถ้าทำบุญตักบาตร ถวายพระอะไรไปเลยเวลาบุญบุญส่งผลก็จะได้เลย ได้มาไม่ต้องลุ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทแบบเขาเรียกว่าบุญสลากพัดทางเหนือหรือบุญที่ต้องจับฉลาก
อืม
แล้วผู้รับถึงจะได้อะเช่นถ้าเอาบุญใส่เข่งใส่กระป๋อง แปะเลขไว้อ่าจับฉลากให้วัดไหนได้กระป๋องไหนเข่งไหนเคยเคยเห็นไหมทางเหนือเขาเรียกบุญสลากพัดนะครับ ซึ่งวิธีนี้พอเวลาบุญส่งผลก็จะได้มาเรื่องของเสี่ยงดวงก่อนถึงจะได้ อันนี้พระอาจารย์ที่ผม อ่าเคยเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยท่านก็บอกมานะ
ครับ
ก็ตามหลักของเหตุและผล ว่าทำอะไรได้เช่นนั้นแต่แต่บางคนก็บอกว่าจะจริงเหรอบางเรื่องก็ อ้าวแล้วทำไมเวลา อืมไปเลี้ยงเด็กเด็กๆให้ติ๊บให้เด็กสาวอะไรทำไมไม่ได้อย่างนั้น <laughs> แล้วทำไมไม่ดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ เอาเอาง่ายๆสิ่งที่ผิดศีลอย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนเนี่ยเอาทำไมไม่ได้เหล้ากลับมามันก็สมมุติว่าคนที่ชอบก็จะมองว่านั่นมีความสุขใช่ไหม แต่แต่คือทำให้มึนเมาไป
ใช่ครับ
ไปผิดศีลได้ไงใช่ป่ะแล้วก็แต่ทางศาสนาพุทธนี้ตกนรกเลยนะ ขุมสุราเนี่ย ขุมที่พวกน้ำเมานะครับ
ครับ
ที่เคยได้ยินใช่ไหม
ผมถึงว่า
เอา
ผมถึง
เหล้าร้อนๆกรอกปากเอาน้ำกรอกปากเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ก็เคยได้ยินครับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็แต่ก็แต่สำหรับผม ก็คิดว่าเชื่อพระพุทธเจ้าไว้นะครับแล้วชีวิตจะปลอดภัยนะครับ
ถ้าถือศีลห้าครบผมว่าชีวิตปลอดภัยแน่นอน
ใช่ เหตุใด
ปลอดภัยแน่นอน
เหตุใดถึงอยากให้เชื่อพุทธเจ้าเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนน่ะ นักวิทยาศาสตร์แพทย์อะไรยังทึ่งเลย สิ่งที่ท่านพูดไว้เมื่อนานมากและบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในอะไรต่ออะไร หมออ่ะ ก็บางอย่างหรือหรือนักวิทยาศาสตร์บางอย่างเพิ่งค้นพบพระพุทธเจ้าพูดไว้เมื่อนานมาแล้ว แล้วถ้าท่านไม่เก่งจริงไม่ตรัสรู้แจ้งโลกจริงท่านจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
อ่านั้นจงเชื่อท่านไว้นะแล้วชีวิตจะ ไม่ต้องไปตกระกำลำบาก
มันทำยากเลยครับ แค่ขนาดศีลห้าทุกวันนี้ยังทำยากเลยครับ
อืมมันมันก็อยู่ที่ที่ใจเราอะว่าเราจะเลือกไปทางไหนนะ
ทำยาก
แล้วคุณก๊อฟข้างบนนี่ สงสัยอะไรเกี่ยวกับผีไหมครับถามผมได้นะผมมีประสบการณ์เคยเจอ
ผมผมอยากทราบว่าผีเนี่ย เคยแบบว่าปรากฏตัวแบบให้เห็นแบบจริงๆให้คนเห็นแบบจริงๆไหม สำ
ถ้าผม
สำหรับสำหรับผมเนี่ยยังไม่เคยเจอแบบจริงๆเลย
ถ้าผมตอบก็จริงครับเขามาปรากฏเหมือนเหมือนร่างคนก็ได้ครับ อันนี้คือที่ผมเคยเจอนะ ได้ ส่วนใครจะเห็นบ้าง
ได้
ก็ต้องเป็นบุคคลผู้มีสมาธิมีบุญ วาสนาบารมีสั่งสมมาด้วย แล้วก็ จิตความสงบนะครับ ด้วยต้องมี
อืม
แต่คนที่มีจิตละเอียดจิตจิตสงบคนมีปัญญาเลิศคนเรียนเก่งอย่างพวกหมอเนี่ยบางคนก็ไม่เคยเจอผีนะครับ มันต้องประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่างซึ่งจะเอื้ออำนวยให้ได้เห็นผี นะครับผมเห็นอู้เยอะ อาจจะเป็นร้อยครั้งหรือมากกว่านั้นนะหรือหรือเห็นเห็นเยอะอยู่นะถ้านับนับครั้งนะ โดยโดยประมาณนะ
อ่าแล้วผมขอถามว่าในกรณีอย่างเงี้ยผมบางทีผมอาจจะเห็นก็ได้แต่ผมไม่สามารถรู้ว่าเขาเป็นผีมีโอกาสเป็นเป็นไปได้ไหม
เอ่อต้องดูว่าขณะนั้นน่ะเราจิตใจ ละเอียดไหมใจเราว่าง เช่นสมมุติว่าคุณก๊อฟเดินเดินไปแต่แต่ผมบอกนิดนึงนะบอกทุกคนนะ ผีเนี่ยมันเขาสามารถมาปรากฏรวมตัวกับคนเนี่ย ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเพียงแต่ว่า ใครจะเห็นเขา นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเขาจะให้ใครเห็นถ้าลักษณะผีจะให้ใครเห็นนี่แสดงว่าผีตนนั้นเนี่ย ต้องมีฤทธิ์มีพลังงานเยอะนะครับ เพราะว่าเรื่องของการปรากฏตัวเนี่ยเหมือนมันต้องใช้พลังงานบุญ นะครับผมเคยถามพระอาจารย์ที่ท่านก็บรรลุเยอะนะครับท่านก็รู้เรื่องพวกนี้ท่านก็บอกว่าการปรากฏตัวของผีหนึ่งครั้งนี้เขาต้องใช้บุญเยอะเลยนะ
อืม อืม
นะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่า อ่าคือคือพูดพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเขาเขาไม่เขามีบุญเยอะมากๆเนี่ยเขาก็มาอยู่อยู่ ผสมกับคนให้คนเห็นได้ทุกวันแล้วสิใช่ปะล่ะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับส่วนผีเฮี้ยนเฮี้ยนเนี่ยเขามีแรงไง แรงแห่งจิตที่มันยังยึดติด นะครับ ความเฮี้ยนเขานี่มันอาจจะสร้างอะไรที่ ทำให้พลังเขามันมากผิดปกติ แต่ผมมองว่าเขาก็ต้องไปแสวงหา
อืม
พลังงานบุญเพิ่มให้ตนเองเช่นกัน เขาจึงสามารถทำอะไรต่ออะไรได้เหนือผีทั้งหลาย นะครับ
อ๋อ
พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับแล้วผมอยากทราบอีกอย่างหนึ่งอะ กรณีมาเข้าฝันเนี่ย บางทีอาจเป็นญาติพี่น้องเราอาจอย่างยกตัวอย่างแม่ผมบางทีอาจเป็นจิตวิญญาณของเขามาเข้าฝันเรามีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันแบบว่ามาเข้าฝันเราอย่างเงี้ย
หมายหมายถึงมาในร่างหน้าตาเขาเลยปะ
เป็นทางการ ผมฝันเห็นเขาว่าเป็น เขา ฝันเห็นเขาว่าใส่ แต่งแต่งตัวดีอะแบบว่า เขาแบบว่า มีความสุขอะ ที่ผมฝันเห็นเขาอะ เขามีความสุขอะ
อืม อืม
แต่ว่าฝันเห็น อยู่กับพ่อผมด้วยนะแต่ว่าพ่อผมอะไม่ค่อยสบายแต่ว่าแม่ผมดูแลอยู่
อืม
แม่ผมใส่ชุดสีขาวที่ผมจำได้อะ แล้วแล้วแม่
แล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นพ่อที่ฝันเห็นพ่อด้วยใช่ไหมพ่อพ่อเสียชีวิตยัง
เสียแล้วครับนอนติดเตียงอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นพ่อ เพราะตอนนั้นพ่อฝันฝันว่าพ่อไม่สบายนอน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 อยู่ในเตียงอะนะ แล้วแม่ผมก็บอกว่า
อืม
ให้ผมอะไปปอกแตงโมมาให้พ่อหน่อย
อืม
ปอกแตงโมหรือก็ไม่รู้นะผมฝันครั้งนั้นนะผมจำได้ผมก็เล่าให้พี่น้องฟังหมด
ครับ
แต่ว่าแม่ผมอะเป็นแล้วก็ เขาแต่งตัวดีนะใส่ชุดสีขาว สีขาวเลยอะ
อืม แล้วปกติคุณแม่ของคุณก๊อฟนี่ตอนมีชีวิตอยู่ชอบทำบุญไหม
แม่ผมพ่อผมชอบทำบุญมาก
อืม
พาผมไปทำบุญตั้งแต่เด็กพ่อผมเป็นเจ้าภาพสร้างหลังคาหลังหลังคากระเบื้องโบสถ์อะ
ดีมาก
เพราะนั่นนั่นแหละผมผมก็ไปกับพ่อตอนเด็กแต่ตอนสมัยนั้นนะตอนประมาณเจ็ดแปดขวบอะเหมารถบัสไปพ่อเป็นเจ้าภาพเลย ไปทางภาคอีสานนะครับ
อืม
แล้ว ตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่เด็กจนโตมาพ่อผมจะพาไปทำบุญตรงนู้นไปตักบาตร เชิญพระมา ฉันเพลที่บ้าน
ครับ
ไป เลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยไปทำบุญพ่อผมทำบุญบ่อยมาก
อืม
บริจาครถเข็นให้วัดให้อะไรเงี้ย ทำบ่อยมาก
อืม
แต่แม่ผมอะเป็นคนอยู่เบื้องหลังไง
อ๋อ
เป็นอยู่เบื้องหลังของพ่ออะ ประมาณเนี้ยครับ
คือแม่ก็ทำเหมือนกัน
แต่แม่เขาไม่ค่อยทำได้แบบว่าออกหน้าออกตาอะไรเงี้ย
อ๋อทำเงียบ
แต่พ่อผม อยู่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญของทุกปีเนี่ยเขาจะพาผมมา กรุงเทพเนี่ยปริปริมณฑล พระรามสองหรืออะไรนี่มันจะเป็นงานทำบุญอะไร
ๆอืม
ที่ วัดนี่แหละมาทุกปีตอนที่ผมจำได้อะ
ครับ
พอเขาเสียไปผมก็ไม่ได้มาละ
อืม แล้วคือเราก็ไม่ได้ฝันเห็นเขานานแล้วอยู่ๆเราก็ฝันเห็นว่าแม่มาในชุดขาวแล้วก็เจอพ่อด้วยแล้วพ่อที่คุณก็เห็นเป็นยังไงพ่อพ่อก็ยิ้มแย้มไหม
ผมลองอยู่ผมไม่ค่อยสบายอะครับ
อ๋อในฝันนั้นคือไม่สบาย ตอนเขาเสียเขาก็ไม่สบายถูกต้องไหม
เหมือนไม่สบาย ตอนเขาเสียเขาไม่สบายเขา เขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเพราะผมกินเหล้าไง แต่เขา เป็นคนกินเหล้า กินเหล้า สูบบุหรี่อ่ะแล้วเขาก็เลิกบุหรี่
อืม ครับ
ห้าสิบกว่า แล้วก็ยังกินเหล้ากินอะไรอยู่พอตอนหลังเขาก็เลิกเหล้าพอไม่สบายเส้นเลือดตีบ
อืม ครับผม ก็เป็นไปได้
เขาเป็นเลือดตีบเขาล้ม
เป็นเป็นไปได้ที่ความฝันนั้นก็คุณแม่ก็มาให้ให้รับรู้ว่าเอออยู่ในชุดขาวปกติชุดขาวเนี่ยจะเป็นชุดของผู้มีบุญนะ
เขาล้ม
เกี่ยวกับจะเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติธรรมหรืออะไรต่ออะไรด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้ามายิ้มแย้มผิวพรรณผ่องใสเนี่ยแสดงว่าไปดีครับ
อืม
แล้วเขาเขาก็จะมาบอกให้รู้ว่าเออเนี่ยสุขสบายอยู่นะ ส่วนคุณพ่อนั่นน่ะ
แต่ วันที่แม่ผมเสีย
ฮะ
วันที่แม่ผมเสีย ผมรู้ว่าแม่ผมล้มในห้องน้ำเนี่ย
อืม
แม่ผมเสียเนี่ย เขาเสียต่อหน้าผมเลยนะครับ
อื
ผมอยู่กรุงเทพเขาอยู่เชียงราย
ม ครับ
แล้วทีเนี้ยผมไปหาเขาอะ ไปอยู่ที่เตียงผมคิดว่าเขากับเขาบั้นท้าย บั้นท้ายล้มแล้วก็บั้นท้ายแตกไงเขาอายุเยอะแล้ว
อืม
คือว่าจะผ่าตัดทีนี้ผมก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาลรอผ่าตัดก็คุยกับเขาปกติคุยอะไรปกติเลย
ครับ
ปกติ ผมก็ถามแม่จะกินอะไรพอรุ่ง รุ่งไปถึงตอนประมาณเที่ยงคืน พอรุ่งเช้าตื่น ตื่นเช้าผมก็ได้อยู่กับเขาจนถึงเย็นน่ะผมก็ป้อนข้าวเขาถามว่าเขาอยากกินอะไรก็ป้อนเขาป้อนเขา
อืม
จนถึงประมาณ สองทุ่มอ่ะ ผมกินกับเขาผมก็นั่งคุยกับเขา พอถึงสองทุ่มผมก็ออกมานั่งกำแพงนั่งไอ้ตรงระเบียงนั่ง ชมอากาศแล้วทีนี้ก็เดินไปหาเขา
อืม
แล้วทีเนี้ย ผมก็ถามว่าแม่ร้อนเหรอผมก็จะเปิดพัดพัดลมให้แม่ใช่ปะแม่บอก
ครับ
เขาก็อยากนั่งอยู่ตอนนั้นแหละ แต่ว่าเหงื่อเขาไหลอ่ะทั้งที่ผมว่าอากาศไม่ร้อนเลยนะ
อื
อากาศไม่ร้อน
ม
แล้วทีเนี้ยพอทีเนี้ยเขาผมก็นั่งไปเปิดพัดลมแล้วก็มานั่งหาเขาเขาก็ ผมไม่คิดว่าเขาเสียนะเขาก็เหมือนว่าแม่นอนเลย
ครับ
เขาก็ไม่ตอบผมอ่ะผมก็ถามแม่นอนแล้วใช่ป่ะเขาก็ผมก็รู้ว่าเขาหลับตานอนอ่ะ อันเนี้ยเขาก็
อืม
เขาก็ เหมือนเลือกตาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ค่อยหลับไปหลับไป พอผมมันตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าแม่ผมสิแม่ผมไปเลยนะ
ครับ
ผมก็ไปออกไปดู ยูทูบ ยูทูบได้สักพักหนึ่งอะ
อืม
ได้พักหนึ่งแล้วทีเนี้ย พอผมกลับมาผมเรียกแม่ เอ้า ทำไมแม่ไม่ตอบไม่อะไรผมก็ไปเรียก ทีเนี้ยผมก็เอามือไปจับตรงจมูกแม่ทีเนี้ยแม่หายใจ
อืม
แล้วผมก็ไปเรียกพยาบาลเลย
ครับ
เรียกหมอ แล้วแต่ว่าเขาหลับตาเสียไปเลยผมว่าตอนนั้นแหละตอนที่เลือกตาเรื่องนั่นแหละ ได้ไหมพี่
อืม คือถ้าตาเหลือกแล้วเนี่ยไม่มีลมแล้วเนี่ยก็ไปแล้วแหละครับ นะครับ
แต่ผมไม่ได้คิดว่าตอนนั้นน่ะว่าผมคิดว่าเขาหลับไงคิดว่าเขาลืมตามาอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็หลับไป
อืมอืมอืม อืม
แล้วผมก็ไม่สนใจไง ผมไม่คิดไงผมไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้
คือ คืออย่างนี้ปกติถ้าเกิดคนคนเสียชีวิตหรือคนตายเนี่ย ตาจะหลับไม่หลับเนี่ยมันก็จะอยู่ที่สมองแล้วก็เหตุการณ์ณตรงนั้น นะครับ
ครับ
สมมุติว่าบางคนแบบเอยโดนคือคือถ้าเกิดสมองรับรู้ก่อนว่าเฮ้ยเนี่ย เอาสมมติสมมติตำรวจทหารเนี่ยสู้กับโจรเนี่ยพอใกล้ๆแล้วใกล้ๆจะจะเสียแล้วสมมติเสียเลือดมากเนี่ยเขาเขาก็เหมือนแบบ คือคือเขาสมองเขายังสามารถรับรู้ได้หรือเหมือนเหมือนจะวูบอย่างเงี้ยตาเขาก็อาจจะหลับไปเลยเข้าใจนะแต่พวกที่ตาค้างๆเนี่ยโดยมากจะตายเหมือนแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างคุณแม่คุณก๊อฟลืมตาเนี่ยก็เหมือนตายแบบเฮ้ย ไม่ทันคิดว่าจะจะจะน็อกไปไงเข้าใจใช่ไหม มันเลยยังไม่ทันหลับไงตาจะค้างครับ
ครับ
และและอีกประเภทหนึ่งที่ที่ไม่ยอมหลับตาก็คือการตายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแค้น แค้นไม่ยอมหลับแบบอาฆาตแค้นมากๆหรือว่า
อืม
คือคล้ายๆกับ ความเจ็บปวดมันทำให้สะดุ้งเข้าใจเนาะ มันมันมันทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยตาก็จะค้างแต่ถ้าเกิดว่ามีความอาฆาตเนี่ย
ครับ
จากประสบการณ์ผมเล่นดนตรีไทยตอนเด็กเนี่ย เวลาคนเอามือปิดตาเนี่ยในในงานศพเนี่ยเขาจะปิดใช่ไหม โดยมากเนี่ยคนที่ตายสงบจิตใจไม่ไม่ไม่มีห่วงไม่มีความอาฆาตใครเนี่ยปิดปุ๊บมันก็จะปิดลงนะ
ครับ
เออแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยพอปิดปุ๊บมันจะกระเด้งขึ้นมาใหม่ นะครับ ปิดก็กระเด้งขึ้นมาใหม่ ปิดแล้วก็เปิด
แต่ แต่ว่าของผมของแม่ผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เอามือปิดอย่างนี้นะเขาพอตาแล้วเขาก็หลับไปเลย
อืม
หลับไปหลับตาสนิทเลยอะครับ
อ๋อตอนแรกค้างก่อนแล้วก็ปิดใช่ไหม
อ่า พอผมเห็นเขาค้างผมคิดว่าเขาลืมตามาดูปุ๊บ แล้วเหมือนเขาฮึอย่างเงี้ยแล้วก็หลับไปเลย
อื
แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเสียแบบแบบหายใจเฮือกสุดท้ายอะอะไรประมาณเนี้ยครับ
ม อืม อืม
เพราะผมเหมือนย้อนคิดกลับหลังอะ ผมก็ผมว่าใช่แน่เลยตรงตอนนั้นอะ จังหวะนั้นอะ
แต่เขาล้มเขาล้มไม่ได้หัวฟาดพื้นใช่ไหมเขาอาจจะเห็นคุณก๊อฟ
ไม่ได้หัวบ้านครับ
อาจจะเห็นคุณก๊อฟก็ได้หรือไม่เห็นก็ได้นะเพราะเวลาคนเราตกใจเนี่ยมันจะมองไปณจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าคุณก๊อฟอยู่ตรงข้างหน้าแม่คุณก๊อฟก็อาจจะเห็น แล้วตอนเนี้ยจิตดวงจิตแต่มันก็ของคุณแม่คุณก๊อฟเนี่ยก็จะผูกพัน ที่เขาแต่บางครั้งพอพอเขาเสียเนี่ยที่มาในห้องให้ได้กลิ่น อะไรต่ออะไรและความรักแม่ลูกเนี่ยก็เป็นเป็นไปได้นะครับที่เขามา ให้คุณก๊อฟได้เห็นว่าเอออยู่ในชุดขาวยิ้มนะอะไรเงี้ยก็เขาจะบ่งบอกว่าเขาสบายดีเข้าใจไหมครับเขามีความสุข
อ๋อ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว
ใช่ ส่วนกรณีกรณีของคุณพ่อคุณก๊อฟอะ
ผมไปเล่าให้พวกป้าฟัง
ที่อยู่บนตรงบนเตียงและเจ็บป่วยนะอันนั้นมันก็เหมือนเป็นเป็นภาพจำของเขาก่อนเสียชีวิตนะ จิตสุดท้าย เขาบอกว่าจิตสุดท้ายเป็นยังไงบางครั้งก็ยังมาปรากฏในลักษณะนั้น
อืม
ๆเว้นเสียแต่ว่าสมมติคุณก๊อฟ อธิษฐานถามทำบุญให้ ขอให้คุณพ่อไปสู่สุคติไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรขอให้ ไปอยู่ในภพภูมิใหม่สุขสบายถ้าเกิดได้รับบุญแล้วยังไงก็มาเข้าฝันลูกด้วยนะ ถึงเวลาหนึ่งเมื่อเขาจะไปสบายแล้วเขาอาจจะมาฝันในในอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนเจ็บคนป่วยละเข้าใจไหมครับ
อืมอ๋อแสดงว่าแม่ผมอะสบายแล้ว
ใช่
แม่ผมอะ แต่ว่าคือพ่อพ่อผมมันต้องการบุญต้องการ อะไรไปให้อะไรให้ผมทำบุญให้อยู่
อันนี้ถ้าถ้าคิดว่ามันไม่ใช่เป็นความฝันที่มาจากความคิดถึงและความทรงจำในส่วนลึกๆของจิตของสมองคุณก๊อฟนะถ้าเป็นวิญญาณที่เขามาปรากฏให้เห็นนะแต่แต่โดยมากลักษณะพวกเนี้ยบางครั้งเราคิดไม่ได้หรอกแล้วเวลาฝันก็ฝันแบบไม่ทันตั้งตัวจริงไหมครับ
แต่ว่าผม ไม่ทันตั้งตัวผมฝันเห็นเขาสองครั้งเองครับตั้งแต่เขาเสียไปนี่จะสามปีละ
ใช่ โอ้ นะ
สองครั้งเอง
ครับเห็นไหม ใครที่บอกเอ้ยอยากจะเจอคนนู้นคนนี้มาในฝันหน่อยถ้าใครเสกฝันได้นี่ก็อู้ก็คงดีนะอยากเจอใครที่เสียไปแล้วก็เอามาเจอกันในฝันไปพูดไปคุยมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นจริงไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
เออ เอาเอาง่ายๆสมมติบางคนรักรักในหลวงรอเก้าเนี่ยสมมตินะจะขอฝันถึงพระองค์ท่านเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะจริงป่ะ
ครับ มันไม่ได้ปั่นอย่างเงี้ยครับ
เออเอาเอาสมมติคุณคุณก๊อฟเอาคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าขอฝันเจอท่านหน่อยอยู่ณตรงไหน และในฝันก็จะเข้าไปกราบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ ฝันพวกนี้ถือว่าเป็นฝันสิริมงคลนะครับเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็สร้างบุญบารมีไว้เยอะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องผีตึกห้องสุดท้ายให้ฟังนะ
ครับ
ฆ่าตัวตายแล้วยังไม่ไป ระหว่างนี้คุณกัลยา เชิญขึ้นมาพูดอะไรหน่อยผมร้อนผมไม่ได้เอาพัดลมมาเปิดตรงนี้
ได้ค่ะ
นึกว่ามันจะเย็นวันนี้ฝนตกและที่ผมมาไลฟ์ช้า ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีว่ามีงานวัดไงส่งน้ำพระธาตุและช่วงช่วงค่ำเย็นไปเนี่ยฝนตกสองรอบแล้วก็ อ่าพอฝนหยุดเขาเป็นเวทีใหญ่อะมีให้คนแบบซื้อตั๋วขึ้นไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะเสียงมันตุ๊บตับตุ๊บตับดังมาถึงบ้านผมผมเลยให้ให้คอนเสิร์ตจบก่อนนะครับจะได้เงียบๆนะครับ อ่ะคุณกัลยาชวนคุยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาครับ
ได้ค่ะ คุณก๊อฟหมดเรื่องเล่าแล้วเหรอคะ
อะไรนะครับ
มีเรื่องเล่าอีกไหม
โอ้ไม่มีอะผมมีแค่นี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเล่าอะครับ ผีก็ไม่ค่อยเจอครับ
เสียง
ไม่เคยเจอเลย
เสียงเนออยู่ เป็นคนสุพรรณหรือเปล่าคะ
คนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋อการเหรอ
ครับผม
อำเภออะไรจังหวัดกาญ
อำเภอเมืองครับเนอร์เหรอครับเรียกผมเนอร์ เนอร์
เนิ่มคนสุพรรณ เพิ่งลงไลฟ์มา
อ๋อ
น้องเน็ต
อ๋อเมื่อกี้ร้องเพลงเหรอครับ
ได้
อ๋อลงไลฟ์มามาเล่าเรื่องผีต่อเลย
แค่ลงไลฟ์แล้วก็เด้งมานี่เลยเขาเชิญอยู่แล้ว ก็เลย เด้งมา สวัสดีครับน้องเน็ต อ่ะแล้วทุกวันนี้น้องก๊อฟทำงานอะไรคะ
อ๋อผมทำธุรกิจส่วนตัวครับ ตัวนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วที่บอกว่าแม่นี่แม่เป็นอะไรป่วยเป็นอะไรคะ
อ๋อแม่ของผมครับ ล้มในห้องน้ำครับแล้วทีเนี้ย แม่ผมอายุเยอะแล้วแล้วก็บั้นท้ายมันบั้นท้ายมันลงกระแทกพื้นในห้องน้ำแล้วทีเนี้ยบั้นท้ายมันแตกไงคนแก่กระดูกมันพรุนไงครับ
อ๋อ อายุอายุเท่าไหร่แล้ว
แม่ผมก็ หกสิบกว่าครับ
หกสิบกว่า ก็ถือว่า
ครับผมแต่
ขอบคุณคุณกัลยา
ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อะไรนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ทานทำงานหนัก
เสีย่งคุณกัลยาแลเบาๆ
ก็ถอด sound card เป็นโทรศัพท์
อันนี้ดังแล้วดังแล้ว
เนี่ยดึงมาใกล้
มีเรื่องผีแล้วเปล่า